สวัสดีค่ะ เสียงดังหน่อยนะคะทุกคนเซเว่นค่ะทุกคน ถึงเซเว่น เอาลงมา เข้าเซเว่นนะดิ นี่มาทางนี้มาทางนี้ รองเท้าป้าดังแต๊กแต๊กด้วย เอาเลย เด เอาอะไรเลยอะ บ้านแล้วถ่ายคลิปไปถ่ายคลิป
ถั่วพูเลย
เอ้ยไม่ใช่ถั่วพูไอ้พูดผิด สาคู ไอ้
ลงไปนะลงไปก่อนนะ
ไปลงไปก่อน เดี๋ยวเองก็ตามไปเราก็ไปขุดเราไปขุด กับพวกนี้เดี๋ยวเราเองก็ตามไป ได้ของมาเยอะเลยค่ะทุกคน ไอเบียร์รับไอเบียร์ครับกุญแจบ้านกับลุงนี่ ไป โน่ยฟิน ไอฟิน สวัสดีค่ะชื่ออะไรนะ
ฟิน
ชื่อฟินเรียนปไหนนะ
ป.4
ป.4 เก่งมาก
เดี๋ยวกินตามไม่ถูกใช่ไหม
ไปเดินไปก่อนลูก
โอเค
เดี๋ยวตาไอพินตามมา เราจะไปขุดหัวสาคูกันค่ะทุกคน พาหลานๆไปวันนี้พี่อ้อยหยุดจ้ะ พี่อ้อยหยุด6 วันเลยวันนี้ ไปขุดหัวสาคูเตรียมพร้อมค่ะทุกคน หมาก็ไปด้วยเนาะ งัวลูกแม่มาเลยลูกแม่มา ฟินมาฟินมาเดี๋ยวลุงเดย์ตามมา ลุงเดย์มาปลูกหัวสาคูให้ ดูทุกคน <laughs> มีกระเป๋ามีขาตั้งกล้องแล้วก็มีนี่ด้วย อ่อยยุงไอเฟีย
ยุงเดีย
ลุงเดย์
เพื่อน
พูดค่ะเลยลูก
มันอ้วนเหมือนกับเองมันเพื่อนอ่ะ หนูไม่อาย
ไม่อายทำไม
หนูไม่อายหรอก
การแสดง ได้อยู่ เปล่าปาน ขุดหัวสาคูมาเลยทุกคน
หัวสาคู
หัวสาคู
หัวสาคูทุกคน
คั่ว
หั
หัวสาคู
วสาคูภาษาใต้เขาเรียกว่า
หัวสาคู
<laughs> ภาษาใต้เขาเรียกว่าหัว
สาคู
บ้างมาขุดก่อนนี่ก่อน ตัดใบมันทิ้งค่ะทุกคน เราจะขุดแล้วก็จะปลูกใหม่ จะมีหัวเหรอรอลุ้นค่ะทุกคนมีหัวไหม เบน เอาสมัครยูทูบได้เลยเว้ย
ส่วนดูใน TikTok ก็ได้
ลงใน TikTok เว้ย เปียจะเอาไปไหนอะเนาะเอามานี่นะยุงมาตั้งไว้ที่เดิมมาดูยุงลูก ยุงกัด
เราไม่ได้ลงมันเราไม่ได้ถ่ายมันปะอ่อนเราถ่ายแบบ
ยุง
โอ้
ตั้งไว้นี่ลูกยุงไล่ยุง
ลุงเล็ก
ไส้เดือน
ไส้เดือน หนูไม่จับไส้เดือนเลย
ไส้เดือน เก่งปากขาดนะ
หนูไม่ชอบจับไส้เดือน มันอันตราย
รู้ อะไรเนี่ย
ก็
ลุงเดย์ไม่มีเสียม เอานี่มาขุด
ยังไม่เจอเลยอ่ะ
นี่มีหัว
มันในหัวหนูใช่ไหม
มี
มันมีอีกเหรอ
อุ้ยหัวมัน ต้องใช้เสียมมัน นะปินนะ ไปปินลง TikTok แล้วปิน
ไม่หนูไม่ชอบเลย
ลง TikTok ก็ได้
มันไม่ได้
ใส่ลงไม่ได้
มันหาจะเจอเลยใช่ไหม
ลงได้ TikTok
มันหาจะเจอแล้วใช่ไหม นี่ไง
เดี๋ยวมันยัง
ไส้เดือน
ตั้ง
อ้อไส้เดือนหนูกลัว
กลัวทำไมมันอยู่แต่มันกลัว
แล้วอ้อยจับไส้เดือนเหรอ
โอ้ นี่มายืนตรงนี้ยุง เอานี่ไปยืนตรงนี้ไป ไว้บนลมนี่ไว้ใต้นี่ไว้ใต้ บนลม ขยับไปอีกขยับขึ้นบนอีกควัน บนฟินน่ะ ตรงนั้นแหละ
ควัน
ขุดยากเสียมมันไม่ใช่เสียม ดูลุงเด ก็ดูหัวมันนะ
โอเค 1 2
สองเส้นอุ้ยหักฟิน นี่เป็นไหนนี่
นี่
เดี๋ยว
พี่จ๋ากิน
เป็นไหนเลย นี่
นี่เหรอ มันหัก
เป็นไหนเลย
เนี่ย
ไม่ ตัวที่มันหักอ่ะ
เอาที่มันหักใช่ไหม
เอาตัวมันหักอยู่ไหนล่ะ
มันอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวป้าขุดก่อน
ขุดก่อน ป้า เอา ไส้เดือนเหรอ
นี่ค่ะมันหักค่ะทุกคน ขุดปลูกใหม่
นี่ไส้เดือน นี่ไส้เดือนป้าอ้อย
ใช่
ให้มันสวยมันให้
อ๋อ นี่ตัวหักแน่เลยนี่
นี่
ใช่เอาก่อน
โอเค
อะไร
หนูเห็นแล้วนะ นี่สีขาว
อ้าวมาจากไหนนี่ เอ้านี่ค่ะ
เห็นแล้วเนี่ย
อ้าวอันเดียวกันนี่ในฟิล์มป้าไปสับ
หยาน่ากินอ่ะ
อ่ะ ไปโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องดูนี่ ป้าลุงดู
นี่ทุกคน
หัวสาคูค่ะทุกคนบอกกันด้วยนะ
หัวสาคูทุกคน
ใส่ถังไหมลูก
ใส่ลงไป
ป้าไปสับมันเลยนะ
อันนี้ก็หักนะ
ไม่หักกันเนี่ย
มาเอาไส้เดือนออกสิ
จะได้
มันแข็งออก มันลึกมาก นี่มันมีอีก
มันหัก
เฮ้ย
อุ้ยมีหน่อแล้วพิน
มันมีหนวด
ปลูกได้นี่ แก่แล้วมั้งเอาไว้ก็
นี่ทุกคน อันนั้นนะ
ไม่เจออันนี้หักมันหักตรงไหนนี่ มันหักค่ะทุกคนดู
เจ็บตา
ไม่เจอก็ไม่ต้องเอาขุดอันใหม่
ขุดอันใหม่เอาใส่ไป
จะปลูกอันนี้ อุ้ย อุ้ย ดูกำลังเป็นหัวเต็มหมดเลยนี่ กำลังขึ้นหัวนะ แล้วต้องดูลุงลุงเดวลุงดูวะแล้วลุงเดวจอบมาดีกว่า เดี๋ยวป้าดูไปถึงไหนละ
มันไปตรงไหนใช่ไหม มันถือมีดให้
ถือมีดให้ เพิ่งได้สองหัว อันนี้มันมีหน่อแล้วค่ะทุกคน มันจะแตกใบละสงสัยกินไม่ได้ เราจะปลูก นี่ฟินมาใกล้ๆตรงที่ป้าขุดนี่ฟิน ฟินถ่ายเป็นกันนะ คนเล่น
ตรงนี้มันมีเหรอ
ฮะ
ตรงนี้มันมีใช่ไหม
ไม่อันนี้ป้าจะ ปลูกไว้ เหมือนเดิม
ปลูกไว้เหมือนเดิม
ปลูกไว้ให้มันขึ้น มองเห็นไหมฟิน เห็นไหม ยุงไหนไม่มียุง
นี่มันเมื่อกี้มันเกาะหนูอยู่
ลุงเด
ลุงเดมา
ขุดอันนี้ด้วย นี่ว่าฟิน
ขุดอันนี้เหรอ
นี่ไม่
อย่าบังเจอย่าบัง
ได้ขุด ตัดใบมัน ทิ้ง เรา ไปเอาคุมาไปเอาถังมาไป
โอเค
เอาถังมาใส่นี่
เอาถังมาใส่ โอเค
นี่น้ำด้วยฟิน
เจ็บ นี่ เอาไว้ตั้งตรงนี้
เออ ลุงเดนี่มาพรวนดินเนี่ย
ไอ้หนูเลมาแล้ว
นี่ฟิน
หนูเลมาแล้ว
เดี๋ยวมาพรวนดินตั้งนานเนาะ หาว่าไม่ร้อนนะร้อนกันนะเนี่ย เหงื่อซึก
ผีไม่มาตรงนี้เหรอ
ยุง
ยุงนะ
มันอยู่ตรงนี้
จะเอานั่นมาไป
เปียไปเอาไอ้นู้นมาไปเปียไป ไอ้ที่ไล่ยุงให้เปียนะ
โอเค
ที่ไล่ยุงให้ลูก
เราตั้งตรงไหนอะ
นี่ตั้งตรงนี้ใกล้ๆนี่
พี่กี้อ่ะหนูพี่กี้หนูนั่งตรงนี้อยู่
ไล่ยุง ใหญ่อุ้ยหัวใหญ่ เห็นไหมสับเลยนี่ ป้าเป็นหน่อเลยฟิน
เฮ้ย
อ้าว เราจะปลูกไว้เหมือนเดิมแม่ทีนี้ได้กิน
พอแล้ว
ได้กี่หัวเลย
ยังนางใหญ่ต้น
ยังไม่พอใช่ไหมป้าอ้อย
หยุดสต็อปกันได้ฟิน เดี๋ยวเราก็อันนั้นใหม่
เรียบร้อยยังไม่เต็มเลย
เต็มเลย ไอเฟียไอฟินว่ายังไม่เต็มเลยว่ะไอเฟียมา เต็มอะไรอะไรวะ
อันนี
มันเพิ่ง้เริ่มเป็นหัว
มันไม่เป็นหัวใช่ไหม
อุ้ยไส้เดือน ปล่อยกากับจับไส้เดือนไหม
กล้าอะไร
เปียลองจับ
ดินงามมันนั่นน่ะดินมันดี
เปียลองจับดิ
ไม่เอา
แต่กลัว
กลัว
ดินมันดีมันนี่มีไส้เดือน
โอ
กด stop ไหม
้ ตกใจ
เรียกเพื่อนๆมากินนะ
เรียกเพื่อนๆมากินเร็ว
กินหัวสาคูอร่อยนะคะ
กินสาคูอร่อยนะคะ
หัวมันค่ะ
หัวมันค่ะ
หวานกรอบ
หวานกรอบ
อร่อยจ้า
อร่อยจ้า
ป้าหน่อมันเพนได้เฟียฟิน มันกำลังจะเป็นนะ เห็นไหมฟินเห็นไหม
มันตัวใหญ่จัง
ไม่ปลูกใหม่ได้นะ ฟินก็ยุงครบไอ้ฟิน
ไปไหน มันใหญ่มากอะ
อันนี้มาปลูกโอ้
แข็งมากอะ มันลึก
อันนี้มาปลูกมันแก่แล้วกินไม่ได้ ไม่มีเสียมโอ้ขุดยาก
นี่ทุกคน
เอาไว้ปลูก อันนี้ปลูกได้ค่ะทุกคน มันเริ่มเป็นหน่อขึ้นละ กินไม่ได้มันแก่ ป้าไม่ได้ค่อยมาไม่ได้ขุดไงไม่ได้มาขุดไง
ไม่ได้ขุดหลาน
ไม่ขุดนานไงทีนี้ นี่อ่อนนี่
ใคร นี่หนูเจอ อ๋อนี่โอะ
จุงมา
<laughs> เอาขึ้นไหม
มีไหม
ว้าวสวยมาก
มีไหม นั่นน่ะมี
มีอยู่
อุ้ยมันติดอยู่
มันก็มีมันนะ
มี
มันไม่เป็นหนอน
ปอย
ฮะ นะ
นี่
ไอ้อันเล็กไม่ต้องรู้
นี่
นี่ฮัก เออนี่ฮัก ไอ้นี่มัน
อันนั้นนี่ อันนั้นมันเอาไหมมันอันนี้ เอานี่ขุด
เดี๋ยวไปต้มกินหวานหัวนี่อร่อย ไม่เคยกินเลยใช่ไหม
ไม่เคยกิน
ควัน
วะควัน ควัน
ควันก็ออก
ควัน
ควันนั่นโอ้ยตายเสีย
ที่อื่นอยู่เป็น
มันมาตรงนี้นี่
ควัน
ลุงเดมาแล้วไง
มันเดมา
อุ้ย
มันจะเจออีกนะ
โอ้โห
โห เจออีกแล้ว มันติดอยู่อ่ะป้าอ้อย
อยู่ สามหัว
มันอยู่ ก็จะให้มัน นี่ทุกคน เอาไปต้มกินอร่อยมาก
เออ เฟียไม่เคยกินนะ เริ่มไปเป็นหนอแล้วนี่ นี่น่าจะแก่
ไม่อยากให้เพื่อนๆเลยนี่ มันเริ่มเป็นหนอนแล้วนะคะทุกคน
โตไปเป็นยูทูบเบอร์เพีย
นี่ทุกคน ใส่ในทางด้วย
เอาไว้เอาไว้
เอาดูใครมา โอ้
ตาพินมา
โห นี่
ขุดหัวสาคูค่ะขุดไปได้กี่ต้นเลยกี่กอ
หนูอยากแลกล้องอ่ะหนูเลย
หนึ่งสองสาม แค่นี้ ดูจะเล่นได้ด้านเดี๋ยวหัก
ปูปูมาแล้วเหรอ
ปู่มาแล้วไปหาปู่ไปแล้วปะป้าอยู่คนเดียว
ไม่เอาอยากอยู่จับปลาอ้อย
เอออย่าอยู่อย่าไปเล่นกล้องป้าเลยเดี๋ยวมันหัก อย่าไปเล่นก็อย่าไปถือนะเดี๋ยวมันหัก
โอเค
เล่นวิ่งเล่นเลย
เล่นอะไรอ่ะ
วิ่งเล่นเลย
วิ่งเล่น อันนี้มันหักตาไม่เสียใจอยู่อันนี้
ฮะ
อันนั้นมันหักไม่เสียใจใช่ไหม
ไม่เสียใจ
ฮะ
ไม่เสียใจโอ้ย
อันนั้นมันหักอ่ะมันไม่เสียใจใช่ไหม
ลูก เป็นหน่อค่ะทุกคนมีหน่อแล้ว ว่าเราค่อยขุดกันนะเอาไว้ให้
ไอ้เต่าปัดเย็บ
แขกขุดอีกแค่นี้พอ พี่อ้อยกับหลานๆก็มาขุดหัวสาคู ก็ได้เยอะอยู่เนาะเฟียนะ
ใช่
เราได้เยอะเดี๋ยวเราจะโชว์หัวสาคูให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะทุกคน หัวสาคูนี่
นี่
ไปต้ม พูดดิ
มีเยอะมาก
มีเยอะมากมีเยอะมีหลายหัวอยู่ค่ะทุกคน
นี่
พาไปต้มกินมันก็จะเหนียวมันก็จะหวานหนึบหนับหนึบหนับอร่อยมากค่ะทุกคน
อร่อยมาก
เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้หมดดิ
อันนี้หักทุกคน
เอาขึ้นมาให้เพื่อนๆดูให้หมดเลย เอาขึ้นมาให้หมด เมื่อกี้ก็ไปรับไอ้ตัวเล็กนี่มา ตอนรับไปถึงที่บ้านก็ไม่ได้ถ่ายค่ะทุกคนที่แม่มันทำงานไหนเอาขึ้นมาหมดเลย
ขึ้นมาหมด
หมดเลย โชว์หมดเลยว่าเราได้กี่หัว ได้กี่หัวมาดู เทดินออกก่อน ได้กี่หัวนี่ค่ะทุกคนกี่หัวนี่ของป้ามี5หัวของลูกมีกี่หัวนี่1
นี่ค่ะทุกคน
2 3 4 5 6มี6หัว5กับ6 11หัวค่ะทุกคนเยอะมาก
เฮ้ย มัน ตกดินอยู่
ไม่เป็นไร โชว์เลย โชว์เลยโชว์เลยจะไปไหน โชว์กล้องเลยนี่ค่ะทุกคน ยิ้มหวานหน่อย โซเฟียน่ารักไหมคะทุกคน
น่ารัก
น่ารัก โซเฟียน่ารักค่ะทุกคน เดนี่เราฝังไว้นี่นะ แบบเศษมันได้ไม้ถมมาอยู่ไปไหนนั่น ฝังไม้ถมเอาจะพูดอะไรก็พูดกับเพื่อนๆเลยพูดเลย
หนูพูดไม่เป็น
เน่ป้าจะปิดกล้องแล้ว
นี่ทุกคน
วันไหนเพียไป โรงเรียนบอกเขาเลย วันที่
วันที่1
1วันนี้วันที่1
บอกวันจันทร์ไปโรงเรียน
วันจันทร์หน้า
ของจีจี้เปิดของหนูปิด
อ๋อของหนูปิดใช่ไหมวันจันทร์หน้าใช่ไหมปิดหนูวันจันทร์หน้าก็โซเฟียก็ไปโรงเรียนแล้วบอกเพื่อนๆเนี่ย โซเฟียอยู่ปไหน
ป.1
ไงอยู่อนุบาลไหน
ป.2
อนุบาล2ใช่ไหม
ใช่
เรียนเก่งไหม
เรียนเก่ง
เก่งมากใช่ไหม
ใช่มีเพื่อนๆเยอะด้วย
มีเพื่อนๆกี่คนในห้อง
ชื่อเอวาข้าวหอม
แล้วก็ใครอีก
ต้นข้าว
แล้วใครอีก ใครอีก
น้องพาว
แล้วใครอีก จำได้ไหมจำได้หมดไหม หรือว่ายังไง บอกเพื่อนๆสิ บอกว่าโซเฟียจำได้แค่นี้ค่ะเพื่อน
เพื่อนเจือนยังไม่หมดผู้หญิงอ่ะ
ๆยังไม่หมดเหรอ
ใช่มีสอง
ยังไม่หมดก็บอกไงบอกใหม่บอกใหม่
แล้วก็ซื้อของขวัญ
อ๋อของขวัญด้วย คือเพราะจังนะ
แล้วก็ ซื้อ
ยุง
ไม่ใช่ซื้อยุง
ชื่ออะไรอีกเร็ว
ที่มันผมยาวอ่ะ
มองกล้องด้วยเวลาพูด เดี๋ยวเพื่อนๆไม่รักอะไรไม่มองกล้อง
อาดิว
อดิวอ่ะชื่ออดิวด้วยเหรอ
ชื่ออาดิว
ชื่ออดิวด้วย
แล้วก็ชื่
ชื่ออดิวแล้วชื่ออะไร
อเบเกอร์
เบเกอร์โอ้หลายคนนั่นจำได้เนาะ เพื่อนๆหลายคนจัง ลุงเดย์ทำอะไรลุงเดย์
เอ๊ะน้องได้ทำอะไร
ไปถ่ายลุ งเดย์ดีกว่ามั้งฮะ
ถ่ายนี่ดีกว่า
ถ่ายลุงเดย์ดีกว่า ใครอะนะ มา
พม่า
พม่าเหรอ เนี่ย ต้นลูกเขือมะเขือ
มาเขือเนี่ย
นี่มะเขือ มะเขืออะไรเด
เดี๋ยวเห็น
เขือหืนเนาะ เขือหืน
นี่โชว์
ลูกใครมาทำอะไร
ให้เพื่อนๆดูแล้วนะ
เขามาปลูกต้นไม้เหรอ
มันกินอร่อยมากๆหนูไม่เคยกิน
รถเยอะรถนั่นนะ
เฮ้ยลอง
ฉีดยา
อย่าบ้าเขา
เออ จะปลูกอะไรนี่ลูกเขือนี่
สำคัญ
เออทำพันธุ์เหรอ ลูกใหญ่มากโซเฟียเห็นไหม
เห็นแล้ว
โซเฟียลูกใหญ่
เนี่ย
เห็นไหมทุกคนเนี่ย ไม่ต้องบิดนะลูกไม่ต้องบิดมันนะ
บิดเลยมันสุกแล้วเอาไปเลย
บิดเลยเหรอ
เอาไปตากไหม
นี
อ่ะดึงมาเลย
่
ไหน
บินให้เป็น
เอา
กะเพรา
หายไปไหนนี่ นี่ท่อนหนึ่งหายนี่ ปลูกน้องปลูกอะไรอ่ะ ปลูกอะไร
น้ำเต้า
เอาลำเต้าเหรอ
นี่เก็บไว้ตัวผู้ ตัวผู้ อ่อนๆมาเก็บแล้ว นี่กินเบื่อแล้วนาน
ไอ้ร้อง
เอาไหมถั่วพู
จะได้เข้าทำไมอ่ะ
มันหลายรอบเก็บนะ
เอามา ปลูก ผักปลูกหญ้าค่ะทุกคนปลูกผัก พม่า ปลูกผักขึ้นมา
นี่มะนาว
เนี่ยถั่วพู เปีย
นี่ว่าจะ
นั่นนะ
ถั่วปู
ถั่วพูนี่นายมีอยู่
ไม่ซะ
ไม่ซาก็หนักนะเปียนะ เดี๋ยว
ที่คลองนะ ไม่เปลืองน้ำ
ล้างไหน
ในคลองนะข้างบน
คลองนั้น อันนั้นจะเป็นต้นสตอนู่นต้นใหญ่ๆสองต้นนู่นต้นสตอ หอม
นี่ตะไคร้หอมไล่ยุง ตะไคร้หอมไล่ยุง กินไม่ได้อะไรดุงนะหอม
เอ๊ะอยู่ตรงไหนนี่เห็นไม่เคยอยู่แถวไหน
ลุงน้อยก็ลุงน้อยก็ตบ อยู่บนนู้นไหม
อยู่บ้านกำมันนะ
เออบ้านกำนันนะ
อ๋อบ้านกำนันเหรอ
อ๋อหลังบ้านเลยว่า
อันนั้นใช่หลาบ้านที่
เออ
อืม
สบายเลยบ้านไม่ต้องเช่าเลยนะ เออ
เขาปลูกนานเนี่ยเขามี
ปลูกอันนั้น ฟักด้วยถั่วพู
น้ำเต้า
เออน้ำเต้า เนี่ยดีแล้วน้ำไม่ท่วมข้างบนเนี่ย แต่หน้าแรงน้ำไม่ถึง เพราะมันมี
ไปทำอะไรนมหมา ตัวเมียตัวผู้ไหมนั่น
ฮะ
หมาผู้
หมาผู้ มันไม่มีเสียงเลง
มีดไปไหนแล้วมีด
นั่นน่ะมีด
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะแล้วค่อยมาใหม่นะคะ
วัน เดี๋ยวก่อน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็ไปรับโซเฟียแล้วก็มาขุดหัวสาคูค่ะทุกคน ขุดหัวสาคู แล้วก็ พี่อ้อยก็ จะจบคลิปเพียงเท่านี้จ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่อ้อยด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยขอเจอคลิปหน้าจ้า อ่ะพูดเลย
กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามด้วย
ขอเจอกันคลิปหน้าค่ะ